เดือน ของวันที่28 29 30คือปลายเดือนเนาะ ก็จะได้มาบิณฑบาตที่เมืองโบราณเนาะ และกลางเดือนเนาะ ก็จะไปลานเสียงธรรมลาดพร้าว71เนาะ ทุกกลางเดือน15 16เนาะ โดยมอบหมายให้แต่หลวงตาจะเป็นคนไปนำร่องก่อนแต่แรก ก็ให้ครูบาทุยกับครูบาปูเนาะเป็นชุดที่จะไปประจำเลยทุกเดือนเนาะ ส่วนที่เมืองโบราณหลวงตาก็จะมาทุก28 29 30ทุกเดือนปลายเดือนเนาะ <clears throat> เพราะว่า หลวงตามีช้างอยู่ตรงนี้เป็นเจ้าของช้าง เนาะต้องมาดูช้าง เนาะ เพราะว่าหลวงตาปล่อยช้างไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง ก็ต้องมาเนาะ วันนี้ ก็สำคัญแต่วันที่28เดือนหน้าสำคัญที่สุด เพราะเป็นวันเกิดในหลวงร.10ของพวกเรา จะได้มาทำบุญที่นี่ ใส่บาตรที่นี่ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์500 รูปเนาะเฉพาะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะมาบิณฑบาตที่นี่ในวันที่28เดือนหน้า ซึ่งเป็นวันเกิดในหลวงร.10ของพวกเราเนาะ โดยที่เมืองโบราณเนาะได้จัดสถานที่ตรงนี้ทุกเดือนเนาะ โดยผัดกันมาเนาะหลวงตาแต่หลวงตานี้จะมาประจำทุกเดือน28 29 30เนาะ วันไหนถ้ามี31หลวงตาก็จะอยู่ถึง31เนาะเพราะว่าเดือนหนึ่งปกติเขาบอกมี30วันตอนนี้หลวงตาไม่เชื่อแล้วล่ะ เพราะบางทีมี30บางทีมี31เนาะ จริงไหม เดือนหนึ่งมันไม่ได้มี30วันจริงๆไม่เที่ยงจริงๆอะเนาะ จริงไหม29วัน28วันก็มีเดือนหนึ่งนะ
นี่ครับพี่
โอเค อะไร
ขาดเซตหนึ่งครับขาด
นะ ที่จริงเวลาประเคนให้พระแล้วอย่ามาจับของพระอีก โอเค เดี๋ยวโทนปรับนะเว้ย ให้แล้วมาเอาคืนแบบนี้ตกใจไง ฮะ <coughs> ปักเคนเนี่ยก่อนจะฉันข้าวพระกรรมฐานเนี่ย จะระมัดระวัง ถ้าประเคนให้แล้วอย่ามาแตะโยมอย่ามาแตะ กับข้าวข้าใครอย่าแตะ <laughs> คือแตะแล้วก็เหมือนกับฉันไม่ได้ประมาณนี้ ท่านระมัดระวังมากเลยนะ เพราะฉะนั้นประเคนแล้วเนี่ยห้ามมาจับ เนาะ ประเคนแปลว่ายกให้แล้ว เหมือนพ่อแม่ประเคนให้ลูกคำว่าประเคนในเป็นภาษาบาลีเนาะยกให้ลูกยกให้เหมือนประเคนให้พระยกให้พระ แปลว่ายกให้ เหมือน เมียประเคนให้ผัว ผัวประเคนตีนให้เมียอย่างเงี้ย ประเคนคน <laughs> จริงไหมประเคนแปลว่ายกให้ นะเพราะฉะนั้นยกให้แล้วเนี่ยอย่ามายุ่ง คือถ้ายุ่งแล้วถ้ามาแตะปุ๊บพระท่านจะไม่ฉันเลย นะไม่ฉันเลย นะจำไว้นะมึงจะบวชนาค นะ ปกติเนี่ยแม้แต่ของตกบาตรเนี่ย ท่านจะไม่เอาไปฉันอีก สละออกหมดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องสละออกแม้แต่ ท่านจะรักษาพระธรรมวินัยโดยเคร่งครัดโดยพระกรรมฐานเนี่ยอย่างมาประเคน น้ำตาลอย่างเงี้ยประเคนอยู่ได้7 วัน หมดไม่หมดก็ต้องสละออกท่านไม่ให้สะสม ไม่ให้สะสมเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ในศาสนาที่เรานับถือด้วย นะไม่ใช่บวชมาเล่นๆนะเนี่ยฝึกนาคเนี่ยพระพี่เลี้ยงต้องฝึกอย่างหนัก จริงไหม นะ ท่านสอนกรรมฐาน5จริงไหมเริ่มต้นเนี่ย นาคเนี่ยสอนกรรมฐาน5เกสาโลมาเนี่ยนะเข้าใจไหม อนุโลมปฏิโลม5อย่างทวนไปทวนมานี่เริ่มต้นอนุบาลท่านสอนกรรมฐานเก5เรียกว่า ของสกปรกในร่างกายเราเกสาโลมาคือ ผมขนเล็บหนัง นะ แต่ถ้าเราผ่านไปภาวนาผ่านไปขั้นปริญญาตรีท่านก็จะสอนเรื่องอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เห็นไหมสอนคนละอย่างนะ อุปัชฌาย์จะบอกเลยอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาหมายถึงอะไรอ่ะ ศีลตัวนี้ไม่ได้ไปท่องบนนะศีลตัวนี้คืออธิศีลหมายถึงจิตกับศีลเป็นอันเดียวกันแล้ว อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาทีนี้ลึกลับและ ลึกซึ้ง คนที่เป็นอธิศีลนี่คือเป็นพระแท้ละ ปิดนรกได้เรียกว่าโสดาบันขึ้นไป เห็นไหม เริ่มแล้วปริญญาตรีแล้ว เริ่มโสดาบันแล้ว เห็นไหม ถ้าเลยอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเป็นศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าเป็นขั้นสุดท้าย ปมสุดท้าย เรียกว่าเข้าถึงอรหัตผล นี่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันต่างกันนะเพื่อน พระกรรมฐานเนี่ยบวชแล้วห้ามอ่านหนังสือนะ สายหลวงปู่มั่นเนี่ยอย่าอ่านเด็ดขาดหนังสือพิมพ์ก็ไม่ให้อ่านเห็นไหม ให้ลืม ให้ลืม สอนให้ลืมสอนให้หยุดคิดสอนให้สิ้นคิด อ่ะไม่จะไปไม่เอาความจำไปเรียนไปอะไรมันไม่สงบหรอก อ่ะ มานั่งดูถ้ามึงรู้มากๆเนี่ยโอ้โหยิ่งพวกด็อกเตอร์เนี่ยนะสอนยากมาก มันคิดมากมันสัญญาเยอะความรู้มันเยอะความรู้เขาเรียกว่าขั้นสัญญามันเยอะ จะนั่งละไม่สงบเดี๋ยวก็คิดน่นสงสัยน่นสงสัยเนี่ยเห็นไหม พระกรรมฐานถึงไล่เข้าป่าเลย เห็นไหมไปนั่งดูความคิด ทำยังไงให้รู้ความคิดให้รู้ทันมันให้แยกออกจากความคิดให้ได้ ถ้าจะไปฝึกนั่งคิดเนี่ยไม่ต้องฝึกหรอกมันคิดเก่งอยู่แล้วจริงไหมเพื่อน ฮะ ฝึกเพื่อจะรู้ทันมันเพื่อจะหยุดคิดเพื่อจะสิ้นคิดนี่แหละ มึงไปอยู่วัดไหนถ้ามึงคิดอยู่มึงไม่สงบหรอก จริงไหมนอนอยู่กับเมียมึงก็คิดถึงคนอื่นมึงเห็นไหม จริง นอนอยู่กับผัวก็คิดถึงคนอื่น นี่ถ้ามันเอาความคิดมาพูดเนี่ยมันฆ่ากันตายเลยนะ แต่ที่นี้ปากกับใจมันไม่ตรงกันเห็นไหมมันคิดอย่างหนึ่งมันพูดอย่างหนึ่ง ทุกวันนี้เขาเรียกถึงเรียกมารยา มารยาท นะ พูดไม่จริงหรอกเกลียดจะตายไปพอเจอหน้าเขาเหมือนปวกไงสวยจังนะเห็นไหม นี่ ถ้าไปพูดตรงก็ไม่ได้เดี๋ยวมันแทงตาย มันยอมรับไม่ได้ หลวงตาเคยพูดว่าคนเรายอมรับความจริงไม่ได้แต่อยากได้แต่ความจริงแต่ตัวเองกับโกหกตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นะความคิดนี่แหละหลอกลวงความคิดนี่แหละโกหก จะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ตามไปนั่งอยู่เขาไหนถ้ำไหนก็ตามถ้ายังคิดอยู่ไม่มีทางสงบ จำไว้ นั่นแหละยังไม่เป็นอธิศีล ถึงจะบวชก็ตามนี่สมมติว่าหลวงตานพดลถ้ายังคิดอยู่เนี่ยไปคิดถึงเมียชาวบ้านเห็นไหมนั่งอยู่เนี่ยมันไม่บวชกับเรานะ นั่นยังไม่ถึงอธิศีล ยังมโนกรรมยังสร้างอยู่ความคิดเนี่ยส่งออกนอกอยู่ เห็นไหม ยังสร้างกรรมอยู่เรื่องทางมโนกรรมอยู่แต่ไม่ได้สร้างกรรมโดยวจีกรรมหรือกายกรรมแต่มโนกรรมยังสร้างอยู่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสมาธิปุ๊บมันจะบวกเอาศีลขึ้นทันทีเลย เพราะว่ามันเป็นอธิศีลนั่นเอง เพราะสมาธิมันจะไม่คิดเห็นไหมรู้ว่าอุเบกขาวางเฉยอยู่มันไม่คิดเห็นไหม นั่นแหละเรียกว่า ความสงบระงับ ทีนี้ศีลจริงๆแล้วทีเนี้ยเมื่อมันไม่เบียดเบียนไม่มีมโนกรรมมันหยุดเห็นไหมเรียกว่าเป็นอุเบกขาภาษาธรรม สังขารสังขารคือความคิดเห็นไหมอุเบกขาคือวางเฉย วางความคิดเฉยไม่ปรุงไปอนาคตไม่ไปอดีตเฉยอยู่เรียกว่าอุเบกขาเรียกว่าสมาธิเรียกว่าตั้งมั่น เห็นไหม ถ้าคิดอยู่มันไปแล้วนะเห็นไหม เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลวงตาเนี่ยเป็นคนคิดมากเป็นนักวางแผน นะเหมือนมึงเป็นเสเนี่ยเขาเรียกเสเนี่ยเห็นไหม กูก็เสเหมือนกันแต่เสเพคนละเสกัน จริงไหมมึงเสทหาร จริงเพราะว่ามันก็คิดมากพวกนี้เป็นนักวางแผน ทีนี้พอมาบวชแล้วมึงลองดู มึงจะมีแต่ความคิดมึงอะ เดี๋ยวก็พอมืดมาก็ไปนั่งอยู่ในถ้ำก็ผีคิดเรื่องผีแล้วหลอกลวงตัวเองแล้วเฮ้ยผีจะมาเดี๋ยวงูใหญ่จะมาเดี๋ยวพญานาคจะมา เอาแล้วทีนี้อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว กูเนี่ยไปลองมาหมดหลวงตาเคยไปอยู่บนถ้ำหนึ่งนะ ซึ่งเขาบอกมีงูใหญ่ตัวใหญ่กว่าเสาเนี่ย เพราะรอยท้องมันอยู่หน้าถ้ำเขาเคยห้ามหลวงตาแต่หลวงตาเป็นคนอยาก เป็นไงเป็นกันก็เลยฝืนขึ้นไปอยู่ นั้นประมาณ2 ปีกว่าอยู่คนเดียวนะในถ้ำนั้น ไม่เห็นมีงูกูเห็นแต่งูเขียวงูอะไรเงี้ยงูพังมะพร้าว นะ แต่มันกลัวไหมเพราะสัญญาที่ชาวบ้านพูด นั่งเนี่ยเอาละ ได้ยินเสียงก็แกะเอาละ เห็นไหมเพราะสัญญาไหม เพราะฉะนั้นเราเลยเห็นโทษของตัวเนี้ยของความคิดตัวเนี้ย โอ้ความคิดนี่เองมันหลอกลวงหลวงตาเลยเคยคำพูดว่าไม่มีอะไรหลอกลวงเก่งเท่าความคิดของตัวเราเองฮะ บวชอยู่นี่มันก็ไม่บวชด้วยนะมันไปคิดถึงเมียชาวบ้านเขาเห็นไหม นั่งอยู่ในถ้ำแล้วมันยังไปคิดถึงสาวอะ ฮะ มันไม่บวชกับกูเลย เฮ้ยกูร้องไห้เลยนะเพื่อน บางทีกูร้องดังๆเลยจนอาจารย์ขึ้นไปดู เฮ้ยพระองค์นี้มันบ้าป่ะ กูร้องดังๆเลยคือหลับตาลงเนี่ยมีแต่เรื่องผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนี้เห็นไหม กูร้องว่ายังไงรู้ไหมกูมีศีลสมาธิปัญญา <laughs> กูมีเลือดตาปา กูมีความกตัญญูร้องดังๆอย่างเงี้ย กูเป็นลูกพระพุทธเจ้า <laughs> คือสู้มันไม่ได้กับความคิดนี่มันมาเลยลุมมาเลย รู้ไหม <coughs> นะขนาดนั้นนะ ขนาดอดข้าวเนี่ย87 กิโลเหลืออยู่42 กิโลนะ หลวงตาเลยต้องหามลงจากเขาเลยนะ ภายใน2-3 เดือนเนี่ยนะ เพื่อจะสู้กับมันสู้กับใจตัวเอง สู้กับความคิดตัวเองเห็นไหม พอถึงที่สุดมันดับลง พอมันดับลงอ้าวหายไปหมด ใช่เลยไม่คิดอะไรเลยทีเนี้ย ฮะอยากคิดก็ยังคิดไม่ได้อ้าว เห็นไหม ทีเนี้ยอาจารย์เนี่ยไปหิ้วปีกลงมาจากเขานะหลวงตา เดินไม่ไหวมันผอมมาก เห็นไหมเนี่ย หิ้วลงมาแล้วก็เฉยไม่พูดอะไรกับใครเห็นไหม อาจารย์เลยว่าพระองค์นี้มัน error มันปัญญาอ่อนมันสิ้นคิดมา หลวงตาเลยว่าโอ้ท่านพูดถูกกูสิ้นคิดแล้ว ก็จะไม่พูด ก็เลยเป็นพระสิ้นคิดมาตั้งแต่10 กว่าปีแล้วนะแต่ไม่เคยพูดตอนนั้นไม่พูดกับใครเลยเห็นไหม หลวงตาก็ไปอยู่ในป่าอีก5 ปีเห็นไหม เพื่อจะเรียนรู้มันทำไมมันไม่คิดทำไมมันเป็นอะไรระบบมันเป็นยังไงเรียนรู้ระบบของ ตัวเรา ปีแล้วปีเล่าดูรายละเอียดของมัน ฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นหลวงตาเนี่ยอานาปานสติสมาธิจึงเป็นคนที่เรียนรู้ได้มาก เห็นไหมเพราะเรียนรู้ลมหายใจอานาปานสติเมื่อกี้กูเห็นคนหนึ่งใส่เสื้อคำว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อม คำไม่ว่าคำรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยคือพระอรหันต์นะ คำนี้ เพราะว่าในธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยกับปตว ธรรมจักรเนี่ยนะเขาเรียกว่าอภิญญายะจำได้ไหมเราจะสวดอภิญญายะแปลว่ารู้ยิ่ง แต่สัมโพธายะ รู้พร้อมนี่รู้สึกตัวทั่วพร้อมคือสัมโพธายะเป็นองคุณของการตรัสรู้รู้สึกว่าสัมโพธายะ เห็นไหม ถ้าถึงสัมโพธายะแล้วก็ถือว่านิพพานายะแล้ว เป็นนิพพานนั่นเอง เพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะ นะเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าถึงอรหัตผลได้ จำไว้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ นี่นะ เพราะฉะนั้นฝึกสติมีสติในลมหายใจเข้าออกเนี่ยนั่นแหละคือองคุณของการตรัสรู้จะรู้สึกตัวทั่วพร้อมจริงๆเป็นอย่างนั้น วันนี้เรามาเห็นแล้ว คนก็บอกว่าโอ้ทำไมคนมาใส่บาตรหลวงตามันไม่สงสารหลวงตานะ คนมันชอบให้คนมาหาเยอะๆมึงรู้ไหมว่ากูปวดเอวเลยเมื่อไหร่จะเสร็จสุดสักทีวะ จริง เหมือนคนไปวัดเนี่ยบอกว่าอยากให้คนมาวัดหลวงตาเยอะๆนะคนจะได้มาท่องเที่ยวกูว่านี่มันคิดผิด มึงรู้ไหม วัดเราไม่ใช่วัดท่องเที่ยวไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวนะหลวงตาไม่เอานะ จริง ใครเคยไปวัดป่าบ่อน้ำอินจะได้รู้ว่าที่นั่นไม่จัดงาน ไม่มีก็ไม่มีตู้บริจาคไม่มี กฐินไม่มีผ้าป่าเพราะอะไรเพราะอยากให้ปฏิบัติให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมใน หลวงตาว่าสถานที่ตรงนั้นอยากรักษาไว้ ให้นักปฏิบัติเนาะ ให้ผู้มามุ่งสู่ มรรคผลให้ได้ เรียกว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว ไม่ต้องไปก็ได้แล้วกูมาเจอเองที่เมืองโบราณก็ได้ถ้าอยากมาเจอแต่วัดนั้นนะไปก็ต้องไปภาวนากัน นะ อย่าเสียเวลาอยู่เลยเนาะ นะ เพราะการทำบุญน่ะโจรก็ทำได้เนาะแต่การภาวนาการทำความเพียรการถือศีลเนี่ยมันเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนไม่ใช่เรื่องของพระของชีเนาะ วันนี้ถือว่าวันที่10บวชใช่ไหมมึงอ่ะ10เพราะ12เข้าพรรษาเนาะ11เข้าพรรษา บวชวันที่10เนาะ แล้วเมียมึงไม่มองหน้ามึงเลยเนาะตอนนี้เนาะ สมน้ำหน้า เพราะว่าจำไว้นะตัด มึงเห็นพระเวสสันดรไหม พระเวสสันดรน่ะที่จริงเนี่ยคำว่าพระเวสสันดรเป็นธรรมแบบหนึ่ง ทรัพย์สมบัติก่อน พอออกไปทานพาหนะ แล้วก็ทานลูก แล้วก็ทานเมียเหมือนกับพวกเราจะเป็นนักบวชนี่แหละ ถ้าไม่ทานไปไม่จาค่าสิ่งพวกนี้ไปไม่รอด บางคนถามว่าทำไมหลวงตาถึงไม่เคยโทรศัพท์มาให้ภรรยาโทรหาหรือบล็อกทุกวิถีทางเพราะหลวงตา สงสารเขาเมตตาเขา ฮะเพราะเรากลับไปเป็นผัวเขาไม่ได้แล้ว เข้าใจไหม นะ เขาบอกว่าหลวงตาใจดำยังไม่ใช่ ถ้าไปคุยแล้วก็ เอาละ มีความหวังเกิดขึ้นเราก็จะเป็นคนเห็นแก่ตัวไง เพราะฉะนั้นอยากให้เขาตัดเราเลย นะเพราะเราไปกลับเป็นตัวนั้นไม่ได้ เห็นไหม เพราะถ้ามึงจะมุ่งสู่อย่างนั้นบวชเฉยๆบวชที่เล่นๆน่ะไม่ดีนะเพื่อน ต้องบวชแล้วภาวนาจริงๆนะ ไม่ใช่บวชแล้วได้บุญเลยนะถ้ามึงไปทำบาปมึงไม่ภาวนามึงไปทำชั่วมันบาปยิ่งกว่าโยมเขาอีกนะพระเนี่ย มึงอย่าคิดว่าใส่พระเหลืองแล้วได้บุญเลยนะ มันทำชั่วมันก็ชั่วยิ่งกว่าคนอื่นเขารู้ไหม เพราะการบวชเนี่ยแหละอย่าบวชมาทำร้ายตัวเองมาทำลายตัวเองหลวงตาเคยพูดหลายครั้ง บวชต้องมีศีลมีธรรมมีพระธรรมวินัย ฮะ เข้าใจไหม เพราะนักบวชจริงๆต้องมุ่งไปสู่ในความดับทุกข์พ้นทุกข์ได้ถึงพ้นไม่พ้นก็ช่างมัน ถึงไม่อยากบวชนะถ้าบวชแล้วบอกบวชเดือนหนึ่งบวช10 วันอย่างเงี้ยกูบอกอย่าบวชเลย เพราะมึงสึกตั้งแต่วันมึงบวชแล้ว จริงไหม มึงจะไล่วันแล้วเมื่อไหร่จะถึงจะทีวะ ถ้าบวชแล้วเนี่ย จะอยู่ได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่าไปกำหนดวัน เหมือนเราแต่งงานเนี่ย อีเนี้ยมึงแต่งงานกับกูไหม3 เดือนกูจะเลิกกับมึงมันจะแต่งกับมึงไหมอ่ะ ฮะเพราะอยู่ด้วยไม่ได้ทะเลาะกันเลิกกันไม่เป็นเรื่องธรรมดา บวชก็เหมือนกัน เข้าใจไหม ถ้าไปกำหนดวันเนี่ยเหมือนไม่ได้บวช นะจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่ากำหนดวันมึงจะบวช10 วันหรือ20 วันเรื่องของมึงแต่ว่าอย่าไปกำหนดมัน ลองภาวนาดู อยู่ได้5 วัน3 วันเรื่องของมันเนาะถ้าไปกำหนดวันเนี่ยมึงจะกังวลไง จริงๆ เพราะฉะนั้นหลวงตาเลยเห็นโทษ นะ เห็นโทษตัวนี้อย่าไปกำหนดวันว่าจะไปบวชกี่วันกี่วันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจะบวชกี่วันกี่วันขอให้บวชเถอะ แล้วก็ปฏิบัติไป อย่างหลวงปู่เยือนเห็นไหมว่าจะบวช7 วันเท่าทุกวันนี้ก็ยังไม่สึกอยู่ ฮะมึงไม่ทวงว่าเมื่อไหร่จะสึกสักทีหลวงปู่เยือน หลวงปู่เยือน เจอหน้าทีไรตบแต่หัวกูเยี่ยวใส่ฉี่ใส่ที่นอนกูเลยไม่ค่อยไปหา ไปทีไรตบหัวกูเพี้ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูอดสวนไม่ได้ เนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ นะจำไว้นะเพื่อนนะวันนี้กูถือว่าเป็น กูได้คุยกับมึงนะ มึงจะบวชวันที่10นะ บวชไปกูว่ามันเป็นโชคดีที่มึงเลิกกับเมียได้บวช มันจะได้กราบมึงไง มึงรู้ไหม แค้นมันมาก ฮะมึงทีนี้กูจะทำให้มึงได้กราบกูละว่าไง จำไว้แล้วมึงอย่าสึกไปนะเดี๋ยวมันเหยียบมึงอีก เพราะฉะนั้นบวชเถอะ เพื่อฝึกนิสัยยังไปมีบุญวาสนาไปสู่ภพสู่ชาติอื่นก็ต่อไปนะถ้าเพื่อยังไม่ ได้บรรลุชาตินี้เห็นไหมมันก็สะสม เหมือนหลวงตาบอกว่า เขาถามหลวงตากี่พรรษากูบอกว่ากูไม่แน่ใจกูอาจจะ30 ล้านพรรษา ฮะ เพราะกูบวชมาหลายภพหลายชาติหน่อยนะอเนกอนันต์เหมือนกันบวชแล้วสึกสึกแล้วบวชอย่างเนี้ยเพราะเกิดมาในวัฏสงสารนี้มากมายฮะพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอุปนิสยปัจจโยเห็นไหมฝึกนิสัยนั่นเองเพื่อน เพื่อจะนำไปสู่ หนทางแห่งการพ้นทุกข์สะสมบุญนั่นแหละท่านเรียกว่าสะสมบุญตัวนี้สะสมนิสัยเนาะวันนี้หลวงตาได้มา มีโอกาสได้มาให้พวกเราได้ทำบุญใส่บาตรร่วมกับเมืองโบราณเนาะ โดยคุณน้อยวิริยพันธ์และคุณปรินเนาะเจ้าของเมืองโบราณเนาะ เป็นคนที่มีศรัทธามากๆในศาสนาทุกพระทุกอะไรเนี่ยบอกว่าตระกูลนี้ก็จะทำแต่บุญนะเห็นไหม แล้วก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนเนาะที่มาได้ใส่บาตรเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็หลวงตานพดล ไม่ได้เจอกันนาน นะหลวงตานพดล เป็นพระที่ เป็นเพื่อนรักกับหลวงตาเลยเนาะ เห็นไหม แต่ท่านเป็นพระในเมืองหลวงตาเป็นพระบ้านนอก นานๆได้เจอทีวันนี้มาเนาะขออนุโมทนากับยังมีความ คิดถึงกันอยู่เนาะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนขอให้บุญกุศลในวันนี้ จงส่งผล เข้าไปสู่จิตใจสู่ภพ ที่เจริญรุ่งเรืองเนาะ เทวดาเทพภูมิที่นี่ก็คงคือกล้องสาธุการร่วมกับพวกเราวันนี้ขอสาธุการด้วยธรรมสาธุ อ้าววันนี้รับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดปรโสยธามณีโชติระโสยธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาดนาสีริสะนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบะลังสาธุ เนี่ยภาษามคธ